ก่อนนอน นิทานหลอน
ผมไม่เคยเชื่อเรื่องวิญญาณ แต่หลังจากคืนนั้น ผมไม่กล้าแม้แต่จะสบตาเงาของตัวเอง เรื่องมันเริ่มจากงานฝึกภาคสนามของคณะโบราณคดี เราได้รับมอบหมายให้มาทำรายการจัดแสดงของพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นแห่งหนึ่งในจังหวัดชายแดน สถานที่แห่งนี้เดิมเคยเป็นค่ายทหารในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ก่อนจะกลายเป็นโกดังร้าง ตอนนี้เพิ่งถูกปรับเป็นพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น ผมมาถึงที่นี่เป็นคืนแรก พร้อมกับอาจารย์สิงห์และเจ้าดิน เพื่อนร่วมรุ่นที่พูดมากที่สุดในสายวิชานี้ คืนนั้นเราเริ่มจัดของ ของโบราณถูกเรียงบนโต๊ะตรวจ และผมก็เจอกับมัน ดาบโบราณยาวประมาณเมตรกว่า หัวดาบบานปลายแบบดาบง้าว ใบดาบมีสนิมเกราะทั้งเล่ม แต่ที่น่าประหลาดคือ มันไม่มีฝัก และที่โคนด้ามมีลายแกะสลักคล้ายยันต์ที่ไม่คุ้นตา ผมเผลอเอานิ้วแตะตรงลายสลักนั้น แล้วทุกอย่างก็ดับลงในพริบตา ผมลืมตาขึ้นอีกครั้ง พบว่าตัวเองยืนอยู่กลางสนามฝึกทหาร พื้นดินแดงใต้เท้าเต็มไปด้วยเลือด ทหารในชุดโบราณนอนตายระเกะระกะ ตรงหน้ามีชายคนหนึ่งยืนอยู่ เขาสวมเกราะเหล็ก ใบหน้าดุดัน เต็มไปด้วยรอยแผล มือขวากำดาบ ดาบเล่มเดียวกับที่ผมเพิ่งแตะ ใครแตะดาบข้า ผู้นั้นจักเห็นความตายของข้า ผมสะดุ้งตื่น กลับมาอยู่ในห้องจัดแสดง เหงื่อชุ่มทั้งตัว ขาของผมชาเหมือนโดนแช่น้ำแข็ง ผมถามเจ้าดินว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น มันหัวเราะ เมื่อกี้แกหลับอยู่ดีๆ แล้วลุกขึ้นไปยืนมองดาบ พูดอะไรแปลกๆ เหมือนคนละเมอเลยเว้ย ผมเงียบ ไม่กล้าพูดต่อ แต่ก่อนกลับ ผมเหลือบมองดาบเล่มนั้นอีกครั้ง ดาบที่ไม่มีฝัก และเริ่มเสียง ครืด ครืด เหมือนมีอะไรขูดกับพื้น วันต่อมา ผมพบว่า ดาบเล่มนั้นเคลื่อนที่เองได้ มันถูกขยับจากโต๊ะไปยังหิ้งบูชาท้ายห้อง ทั้งที่ไม่มีใครแตะมัน กล้องวงจรปิดไม่บันทึกอะไรผิดปกติ แต่เมื่อเราดูเทปย้อนหลัง จู่ๆ ดาบก็หายไปจากเฟรมหนึ่ง แล้วโผล่อีกที่หนึ่งทันที เหมือนมีคนมายกมัน แต่ไม่มีใครเลย อาจารย์สิงห์เริ่มรู้สึกไม่ดี จึงขอให้ผมกับเจ้าดินอย่าแตะดาบอีก และเริ่มสืบประวัติ เราพบว่ามีคดีฆาตกรรมในค่ายทหารแห่งนี้เมื่อกว่า สองร้อย ปีที่แล้ว นายทหารคนหนึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏและถูกประหาร และดาบที่เขาใช้ในการศึก ถูกสาปว่า ห้ามเก็บในฝัก ห้ามฝัง ห้ามหาย เพราะจะปลุกวิญญาณผู้ถือให้เฝ้าสนามรบตลอดกาล คืนนั้นเอง เสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นจากห้องเก็บของ เรารีบวิ่งไป เจ้าดินนอนชักกระตุกอยู่กลางห้อง ในมือมันกำดาบเล่มนั้นไว้แน่น ผมดึงดาบออกจากมือมัน แล้วทันใดนั้น ภาพนิมิตก็ถาโถมกลับมา ผมเห็นนายทหารคนเดิม แต่คราวนี้เขาไม่ตายจากศึก เขาถูกหักหลัง ถูกลอบแทงจากด้านหลัง โดยใครบางคนที่สวมตราสัญลักษณ์ เสือคาบดาบ ตราที่อยู่บนเสื้อของอาจารย์สิงห์ หลังจากวันนั้น ผมไม่กล้ามองอาจารย์สิงห์ด้วยสายตาเดิม ผมเก็บข้อมูลเพิ่มเติม และพบว่า ตระกูลของอาจารย์สิงห์สืบเชื้อสายจากแม่ทัพฝ่ายตะวันตกในยุคต้นกลุ่ม และมีบันทึกลับในพงศาวดารท้องถิ่นว่า แม่ทัพสิงห์หักหลังเพื่อนร่วมรบ ด้วยเหตุผลเรื่องแย่งชิงตำแหน่ง เขาสังหารขุนพลวิเศษ ผู้มีดาบศึก และขโมยตำแหน่ง พร้อมทั้งปิดบังศพไว้ใต้ลานฝึกทหาร ผมเริ่มสงสัยว่า วิญญาณที่สิงดาบนั้นไม่ต้องการฆ่าใคร แต่มันแค่อยากเปิดโปงความจริง คืนสุดท้ายก่อนจัดแสดง ผมแอบเอาดาบออกไปวางที่ลานหน้าค่าย เมื่อวางปุ๊บ พื้นดินก็เริ่มสั่น และผมก็เห็นภาพซ้อน ซ้อน ซ้อนของอดีต ศพหนึ่งปรากฏขึ้นจากใต้ดิน ยังถือดาบเล่มนั้นไว้แน่น ข้างๆ มีแผ่นเหล็กจารึกว่า เพื่อเกียรติแห่งขุนพลวิเศษ ผู้ไม่ยอมก้มหัวให้ความอายุติธรรม ทันใดนั้น อาจารย์สิงห์ก็ปรากฏตัว เขาเดินตรงมาหาผม ช้าๆ ในมือถือมีดพับ แกสอดรู้มากไปแล้วพัน เรื่องบางเรื่องมันควรตายไปกับประวัติศาสตร์ ผมถอยหลัง แต่เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว เสียงจากดาบ ให้ข้าสู้แทนเจ้าเถิด ผู้สืบสายแห่งความจริง ผมหยิบดาบขึ้น ไม่รู้ทำไมมันถึงเบาเหมือนกระดาษ แสงสีแดงสว่างวาบ เงาของขุนพลวิเศษ พุ่งเข้าหาอาจารย์สิงห์ เสียงร้องสุดท้ายของเขาดังก้องก่อนจะหายไปในความเงียบ รุ่งเช้า เจ้าหน้าที่พบศพอาจารย์สิงห์นอนตายอยู่กลางลาน ไม่มีบาดแผล แต่มือเขาชี้ไปที่ป้ายจารึก ผมไม่เคยพูดอะไร และไม่มีใครถามผมอีก ดาบเล่มนั้นยังอยู่ในห้องแสดง แต่วันนี้มันมีฝักดาบครอบไว้อย่างสมบูรณ์ แผ่นป้ายใต้ดาบเขียนว่า ดาบของผู้ไม่ยอมรับ คืนสู่เจ้าของอย่างสมเกียรติ และจะไม่ตื่นอีก ตราบใดที่ความจริงยังอยู่ครบ